40เราเดินกันมาตั้งแต่เดอะมอลล์
เปล่า
จน40เหนื่อยมาก
ผ่านอะไรมาว่าง
คือตังค์ไม่มี
ตังค์หมดกันทุกคนแล้วต้องเดินกลับ
เดินระยะทาง2-3 กิโล
มากกว่านั้นอีก
ปีหน้าเราจะไปเกษตรจ้า
ปีหน้าเลยไปเสร็จตื่นแม่งตี 2จ้ะให้เวลาเดิน3 ชั่วโมงเลย เอาใกล้คุยกับกล้องก่อน
สวัสดีครับ
นี่คือ เด็กน้อย
ใครเป็นคนพูดให้เธอเดินไป เอา
ฮะ
ใครพูดให้เดินกลับ
พวกแกแล้วกัน
สวยอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
ฮะ
ซอยเดียว
อีกซอยเดียวนี่40แล้วเว้ย
จาก46
จากเดินมาถึง40เป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากสำหรับพวกเราสองคน3 คน 4 คน
อ้าวหายไปไหนหนึ่งอะ
โน่นไปนอนไปนั่งรอหน้าปากซอยกลัวหมาเข้าซอยไม่ได้จ้ะ อาจุดมากกล่าว
แล้วมอง แล้วว่ามอง แล้วมอง
อะไรนะ แหมเดินเร็วเพื่อถ่ายพวกเราเว้ยดูนางดูนาง
เมื่อกี้ยังปวดเดินไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ใครบอกว่าเดินไม่ไหวแล้วนั่งพักก่อนเดิน
อาจุดมาสองอาซิม
อ่ะต่อ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเรากำลังเป็นไทย
ความหลังแน่เลยไม่จะกล้าเข้าซอย
เรากำลังเป็นไทยน้องกัน เรากำลังเป็นไทย ถามกันแล้วดูป้ายดูป้ายดูป้ายแล้วเอากล้องหันไปดู
จาก 46
เอากล้องหันไปดูป้าย
โอ้
ดูป้าย เร็ว ถึงแล้ว ไม่มีแท็กซี่ไม่มีแรงเครื่องก็ทำได้ เย้ สามเก้าดูป้าย
แล้วซอย
เผ็ดยัง
นี่นะ
อาจารย์เผ็ดยัง
น้องป้าน้องกันตาแดงไม่ใช่เหรอ
เขาบอกเสียบ้างเลยเขาบอก
น้องการเผ็ดยัง
ใครบอกให้เดิน
ตอนแรกบอกนั่งแท็กซี่
ใคร เป็นคนบอก
น้องแกบอกนั่งน้องก็บอกเดินใช่ป่ะแล้วทีนี้บอกว่าจะนั่งแท็กซี่นี่ก็อยากจะเดินต่อไอ้เจ๊เจ๊ก็อยากจะเดินต่อเจ๊เจ๊บอกจะนั่งแท็กซี่อีนี่จะเดินต่อ
เออ
เหรอ เดี๋ยวไปดูสภาพห้องนะฮะ แล้วเก็บห้องอีกนานไหมอ่ะ
แม่งเจอหมายกัน
รู้สึกว่ายาวไกลมากเลย พูดจริงๆนะคะเนี่ยแบบไม่มีเงินแล้วหมดตุย
เหลือให้กันอีก25 บาท
จริงเหรอ
แท็กซี่เท่าไหร่วะ20เท่าไหร่วะ
นี่
25
ช่างเถอะ
ถ้าบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกันไปเก็บที่โรงเรียน
เหนื่อยอ่ะเออเรื่องนี้สุนัขหายไปไหน
มีอะไรให้ดู
หมาบอกเครื่องบิน
เครื่องบินอยู่ไหนอะมองไม่เห็นอะ เครื่องบิน
ไม่ใช่คิดว่าพี่เกดพี่บอลสมมติพี่เกดพี่บอลเราอยู่ในห้องเราอยู่ในห้อง
โอ้ เหนื่อยในอพาร์ตเมนต์ที่ดีมาก
อันนี้ใครจะตามเข้ามาก็ตามมาได้ ซอยประชาชื่น39เดินมาสุดซอย
หรือใครอยากจะเดินมาจากบ้านก็ได้นะเฮ้ย
เดินจากบ้าน
เหนื่อยมาก เหนื่อยหนักหนักหนังสือ
ปีหน้าจะพัฒนาเดินจากเกษตรมาถึงซอย
ของมาครับ แถวนี้มีรถจักรยานเช่าไหม เหนื่อยเวอร์
ขาล้าเลยอะ
ฮะ
ขาล้าเลยอะไอเพลงกับพี่นุ่นอดประสบการณ์นี้
คิดได้ไงใครคิดอ่ะ
เรื่องเดินนะตอนแรกเรากับเจเจอยากจะเดินไปใช่ไหมแต่คราวนี้ไม่มีใครยอมแล้วอยู่วันนี้ใครบอกอยากจะเดิน
อ้าวเหรอเราเหรอ
ใช่
ใคร
แล้วบอกไป
คิดได้ไงเนี่ย
แล้วเราบอกว่านั่งแท็กซี่ไหมไม่นั่ง เจเจจะเดินต่อเจเจบอกนั่งแท็กซี่เถอะอีนุ่นไม่ยอม
เครื่องมา
มาดู นี่ฟ้ามันยังใกล้อยู่เลย
โอ้ยเจ็บกระเป๋าก็หนักหนังสือก็เยอะ
พี่กระเป๋าเรากันไหม
นี่อีก
เออน่าจะรถน้องกันนะพี่ว่า
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แล้วตอนที่เราเดินมาเขาก็เข้าซอยพอดีเลยนะ เดี๋ยวจอดรถ